ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับอีกครั้งนะครับผมกลับมาเจอกับพี่นะครับในช่วงของรีวิวนักเตะนะซึ่งวันนี้พี่จะมารีวิวเดดิเย่ DROGBA นะบุคคลผู้เป็นตำนานของเชลซีนะครับกองหน้าและล่าสุดเชลซีเพิ่งได้แชมป์ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพชิงแชมป์สโมสรโลกไปนะครับโอ้โหต้องบอกว่าปังมากๆนะตอนนี้นะแล้วเปิดได้ DROGBA มาด้วยครับคิดดูดิครับเพื่อนๆน้องๆมันจะปังแค่ไหนอ่ะเรามาดู stat กันเลยเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับฝีเท้า162การยิง158นะครับการส่งบอล114นะครับการเลี้ยงบอล149นะครับตั้งรับก็68ไม่เป็นไรไม่ต้องไปดูครับอันนี้สภาพร่างกาย142นะ มาแล้วเดี๋ยวพี่จะพามาดูในส่วนของ ค่า work rate นะครับ work rate เขาจะเป็นสูงปานกลางนะอยู่ครึ่งครึ่งสนามนะไม่ค่อยลงมาเท่าไหร่นะจะค่อนข้างดันไปแนวบุกมากกว่านะครับจนข้างขึ้นสูงอยู่แล้ว skill พลังแฝงนะครับมีรูเล็ตนะครับสไลด์เข่าผายมือนี้ท่าดีใจนะแล้วก็ยิงประตูจากที่ไกลแล้วก็ทีเด็ดจริงๆนะครับเพื่อนๆน้องๆหม่งลูกหม่งทรงพลังนะอันนี้คือโคตรเสร็จโคตรเด็ดบอกเลยเพราะว่า ล่าสุดมีไฮไลท์มานะเดี๋ยวไม่ spoil แล้วเดี๋ยวไปดูในไฮไลท์แล้วกันนะหม่งได้แบบ ทีเด็ดแบบทีขาดมากนะครับนะ มาค่าพลังต่อเลยครับการเร่งความเร็วนะครับ148นะความเร็วการวิ่ง152 up นะครับผมการเลี้ยงลูกนะ128ค่อนข้างสูงการควบคุมบอลสูงมาก150นะความแข็งแรง155อันเนี้ยพี่ต้องบอกก่อนว่าพี่อัพเป็นเม็ดแดงนะยังไม่เป็นเม็ดส้มด้วยนะถ้าเป็นเม็ดส้มมันจะโหดแค่ไหนนะทุกคนก็ลองคิดดูนะไม่อยากจะคิดภาพเลยครับผม มาพลังงานนะครับ4ดาวเกือบเต็ม5หลอดนะครับเกือบเต็ม5ดาวนะ ถ้า skill ก็4ดาวนะครับคือให้มาคือครบเครื่องนะ พี่จะบอกว่าจุดเสียของเขาอ่ะมีแค่อย่างเดียวนะคือเรื่องของความคล่องตัวเพราะว่าเวลาพวกสับขาหลอกเนี้ยสับแล้วก็พวก เขาเรียกว่าอะไรนะไปกับบอลอ่ะบางทีมันจะแบบ เชื่องช้าไปนิดนึงแต่ถามว่าน่าเกลียดไหมไม่ได้น่าเกลียดคล้ายๆฟานบาสเทนนะแล้วก็มันในส่วนของ lane change ยังเร็วนะพี่ลอง lane change ดูแล้วก็ลองยิงซ้ายยิงขวาดูหายนะโป้งเดียวหายเลยนะต้องบอกว่า ยังไวอยู่เหมือนกันครับความว่องไวยังใช้ได้นะ ตัวนี้ถ้าใครลองมาจับดูก็อาจจะชอบก็ได้นะส่วนตัวพี่ชอบนะพี่ให้ประมาณ9ดาวนะเกือบเต็ม10เลยแล้วกันพี่ให้คะแนนเองนะครับยังไงเดี๋ยวทุกคนไปดูใน gameplay ได้เลยนะพี่ตัดคลิปไฮไลท์ไปได้ละอย่ามารับชมกันได้เลยนะครับคุณผู้ชมนะครับ ไป
เชนอ้าว แล้ว DROGBA ครับ DROGBA ครับเอาให้ครับอย่างนี้ก็ได้ครับไม่เป็นไรครับ
แล้วมาดูลูกนี้ครับเท้าซ้ายแบบไม่ต้องจับเลยครับช็อตเดียว ตอนที่ลูกนี้เลยครับล็อกมาครับแล้วเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวโดนแซะแซะ1แซะ2ไปต่อได้ยิงด้วยซ้ายครับเรียบร้อย
เดดิเย่ ส่งให้กับอันเดเปโรไปที่กับยูเซบิโอแล้ว DROGBA ไหม DROGBA ยังได้แล้ว lane change เข้าซ้ายขวาเต็มข้อเรียบร้อยครับ โอ้ my god สุดยอด
โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะเดี๋ยวช็อตนี้ DROGBA เขาจะหามุมหม่งดีมากดูครับเรียบร้อยครับเห็นปะ อันนี้หม่งแย่งกับกูลิตนะครับแต่ DROGBA หม่งได้นะ คือมันค่อนข้างหาแบบหาช่องหามุมหม่งในการหม่งที่ดีมากนะเพราะว่า skill ติดตัวมีหม่งทรงพลังนะ เนี่ยครับดูนะกุลิตเห็นปะแย่งหม่งกุลิตแย่งหม่งไม่ได้นะ เนาะประมาณนี้ โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับกับการรีวิว DROGBA นะครับเชื่อว่าถูกใจแฟนเชลซีแฟนสิงห์บลูหลายท่านมากๆถูกไหมเพราะว่าเพิ่งคว้าแชมป์นะครับฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพชิงแชมป์สโมสรโลกไปหมาดๆเลยด้วยนะครับผมยังไงก็ถ้าใครดูแล้วนะครับคลิปนี้ของพี่นะชอบใจชอบใจพี่ขอกดไลค์นะครับคนละ1ไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับได้เลยแล้วก็จะได้มาเจอกันใน live stream สดนะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีกิจกรรม Ragnarok นะครับตัวกิจกรรมนักเตะ week 2น่าจะเข้ามาแล้วครับภายในวันนี้นะแล้วเดี๋ยวไงพี่ก็จะ live stream ให้ทุกคนดูนะครับในไลฟ์อีกทีนึงนะยังไงมาเจอกันในไลฟ์ได้นะเว้ยพวกเองทุกคนบ๊ายบายครับผม ไปละ ไป
Okay, let's go.